เดี๋ยวเก่งอันเน่เน่ อันเน่เน่หลบหลบ อันเน่หลบหลบ นี่เตรียมเพื่อนเตรียม เอาวันอะไรตายล่ะน้อง โอ้ก็ดูดิ โอ้ย ไอ้เหี้ยดูท่ามันไอ้เหี้ยเหมือนกบเลยว่ะ ตานี้มันประมาทเองนะคนดูตานี้เอาเหี้ยมันดีเลยว่ะ ซื้อขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ท่านผู้ชมขอกันมาเยอะกันมากเลยนะครับว่า ช่วยให้ไปเกรียนคนหน่อยได้ไหมแบบว่าเกรียนมีดประชาชนนะซึ่งผมไม่ได้ทำมานานแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่ยังชอบเกรียนมีดประชาชนเนี่ยซึ่งมันเป็น เกรียนมีดที่อยู่กับเรามา 4-5 ปีแล้วนะครับแต่คนดูยังชอบดูนะ ซึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาเล่นนะครับ ผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเนี่ยเพราะช่วงนี้ผมติด อ๋อไม่ใช่ครับผมติดเรียนติดงานนะเพื่อนๆเห็นอะไรมุ้ยมีด3เล่มนี้เนี่ย มันเป็นมีดที่เกรียนทั้ง3อย่างเลยนะแต่มันเกรียนคนละแบบนะ ผมอธิบายมีดนี้ก่อนเลย มันเป็นมีดที่มันเป็นมีดบินนะคนดูหลายคนอาจจะไม่เป็นมีดบินนะถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครมีแม่งจะไม่มีใครกล้าสู้กับเราแล้วว่ามีดโคตรเกรียนคนดูคือแบบคลิกขวาปุ๊บก็คือมันยิงเลยนะ แต่ damage มันไม่แรงนะส่วนอันนี้มันคือมีดคู เอาไม่ใช่ครับมันคือคุไนครับผมนะ damage ก็จะแรงกว่าอันนี้หน่อยนะแต่ว่าจำนวนที่มันปาออกไปเนี่ยจำนวนจะเยอะกว่าอันนี้นะครับ เร็วเท่ามีดนี้นะครับคือถ้าเราปาใช่ไหม มันจะแบบทำท่าปาไงศัตรูอาจจะหลบทันนะแต่ถ้าไอ้มีดนี้เนี่ยหลบไม่ทันแน่นอนครับเพราะมันแบบยิงปลุดไปเลยนะแต่อันนี้เนี่ยมันจะทำท่าปานะศัตรูอาจจะหลบทันนะครับส่วนอันนี้ hammer แปลว่าค้อนนะครับข้อดีคือ damage แรงนะครับเห็นไหม100เลยนะเพื่อนๆโอ้โหคือง่ายๆจะโดนทุบทีหนึ่งก็ตายเลยนะคนดูแต่ข้อเสียมันก็เหมือนอันนี้เลยนะเอาง่ายๆนะสามมีดนี้เนี่ยมันดีคนละอย่างนะครับอันนี้คือถ้าเพื่อนๆเน้นแบบยิงปุ๊บเดียวโดนศัตรูแล้วก็อันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบแบบปาใส่ศัตรูได้หลายรอบก็อันนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบ damage แรงๆก็อันนี้เลยนะครับแต่3อย่างนี้เนี่ยมันระยะไกลหมดเลยนะถ้าคลิกขวาเนี่ย เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยซิว่าผมจะเล่นอันไหนดี จะเอามีดบินทีเดียวปรุดเลยหรือว่าเอาแบบกระสุนเยอะๆเอาไว้ปาแบบนานๆหรือจะเอาค้อนแรงๆเอาไว้ทุบแล้วก็ปาได้ด้วย ประยุทธ์อยู่มากี่ปีแล้ววะ8 ปีแล้วใช่ไหมดูเอา1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับผมนะผมจะเลือกเล่นมีดนี้นะก็เพราะว่ามันถึง8พอดีนะ โอเคครับซื้อแม่งเลยเปิดแม่งเลยนี่เล่นมีดคุในครับผมนะนี่โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเอามีดนี้เนี่ยไปเกรียนคนนะคนดูดูซิว่าคนในห้องเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมนะผมน่าจะได้เหยื่อคนแรกแล้วนะครับซึ่งเขาน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคนดูดูจากชาตินะครับโอเคครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเกรียนแม่งเลยคนเดียวเอาไว้ร้องเลยเดี๋ยวนี่เห็นไหมคุณในมีคุณจะเป็นลักษณะนี้นะคนดูแล้วทีนี้เนี่ยมันมีก็เป็นลายสี รอมฎอนใช่ไหมคนดูปี 2022 นะครับนี่เรามีระเบิด ซีไฟด้วยนะเอาไว้เกรียนมันนะครับคนดูนั่นไงนั่นไง <laughs> ดูนะไม่ได้เกรียนมีดแล้วเนี่ยคนดู นู่นไงนู่นไงไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วคนดูเดี๋ยวผมแกล้งแม่งเลยคนดู มาทางนู้นแล้วคนดูดูนะดูนะ นู่นไงมาทางนู้นเอ็นแน่ ตื้อไม่โดนหรอก skill พี่มันดีกว่าไอ้น้อง อันนี้เนี่ย อันนี้ เฮียอย่างอะไรก็ดู อันนี้เนี่ย เรียกก็ดู อันนี้เนี่ย อันนี้คือเห็นไหมข้อเสียคือตรงนี้นะมันจะมีแบบ มันจะปาอย่างนี้ไงแล้วมันจะหลบทันนะ เออเดี๋ยวเก่งอันนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยหลบหลบ อันนี้หลบหลบ อันนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยกูฮาไว้สัตว์ เดี๋ยวคนดูครับไม่ต้องไปตามมันนะเรามี เรามีเดี๋ยวแอบอย่างนี้นะค่อยๆฟังเสียงนะคนดูใครฟังเสียงเป็นก็จะดีโชคดีไปหน่อยนะ ทางนี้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  เห็นไหมเห็นไหมเออมันยังอยู่คนดูเห็นไหม ถ้าใครเล่นเกมนี้ฟังเสียงเป็นก็จะโชคดีไปหน่อยนะ โอเคครับ เอ้าไอ้เหี้ยโดนรถไฟเหยียบคนดู โอ้ ไอ้เหี้ยมันโดนรถไฟเหยียบอะคนดูแม่ง อย่างเกรียนเลย โอ้ อะไรวะนี่ถ้าตายกับมีดผมมันน่าจะพอว่านี่อันนี้ตายกับรถไฟ เนี่ยอย่าไปว่าเขาเลยนะผมก็เคยตายกับรถไฟแล้วแม่งไอ้เหี้ยโคตรหัวร้อนเลย คนดูครับ ป้อง ไอ้เหี้ย ก็ดูเห็นไหมมันตายเลย โอ้ ไอ้เหี้ยอยากเกลียนเลย เอาเว้ย เอาเว้ย ไอ้สัตว์ระเบิดล่องหนเฮ้ยไอ้เหี้ยโปรเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย คนดูอ๋อนี่ไง โอ้คนดูผมเกือบกู้ไม่ได้แล้วไอ้เวนนี่
Bomb defused.
โอ้ไอ้เหี้ยระเบิดล่องหนไอ้เวน โอ้คนดูครับแม่งเมื่อกี้ ระเบิดล่องหนครับคนดูโอ้ มันเป็นไปได้ไงวะ ไอ้ชิบโหย แม่งเกือบแพ้ด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้มันติดขัดนะกู้ไม่ได้ด้วย ดูไงดูไงดูไง เฮ้ยฟังเสียงกันนะ มันตามมาครับ
Hello, motherfucker.
ตอง ไอ้เหี้ยหัวร้อนไปกูก็หัวร้อนอ่ะคนดูเอาคนดูมันหนีเลยครับโอ้ยไม่ไปกูก็หนีกันเพื่อน
Mission Blue team win.
โอ้อะไรเนี่ยดาวเท้าเอาได้คนดู มันบอกว่ามันขอดาวเท้านะเอาเดี๋ยวสลับฝั่งบ้างเมื่อกี้ผมเป็นโจรแล้วเอ้ยเมื่อกี้ผมเป็นตำรวจแล้วเป็นโจรบ้างนะ นี่แต่ด่านเมื่อกี้เนี่ยทีม อะไรเนี่ย เลดอาโก อ๋อมันน่าจะขอทีมแดงนะได้ เดี๋ยวผมจัดหนักแม่งเลยคนดู <laughs> เดี๋ยวผมจัดหนักแม่งเลยคนดูเอาไว้ร้องเลย นี่คนดูครับ คนดูด่านนี้เนี่ยมันเป็นด่านที่ใหญ่มากเนาะซึ่งเราอาจจะไม่ทันมันนะเราก็ต้องฟังเสียงช่วยเอานะ นี่เตรียมเพื่อนๆเตรียม
Bomb has been planted.
เอาวันอะไรตายล่ะน้อง <laughs> นี่ถ้าเรามีซีไควก็มันจะช่วยให้เรา เฝ้าเอเทนเรานะเห็นไหม โอ้ก็ดูดิ <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยดูท่ามัน ไอ้เหี้ยเหมือนกบเลยว่ะ แต่ถ้ามันมีซีไฟเนี่ยมันก็เอาสามารถมาแก้ระเบิดผมได้นะครับก็คือ วางที่ผมนะแล้ววางที่ตรงนั้นด้วยมันซึ่งมันจะช่วยให้ ระเบิดทิ้งไงผมวางซีไฟไปตรงนั้นใช่ไหมมันก็เอาซีไฟมาแปะแล้วระเบิดทิ้งออกนะแล้วก็วางระเบิดได้เลยนะ ถ้าเขามีซีไฟนะ เอาดิมาบีดิถ้ามึงมาบีก็ได้กูได้กวนตีนอ่ะ
Bomb has been planted.
เอ้ยไอ้นี่สงสัยมันไม่เข็ดนะคนดูมันชอบมาเอเนี่ย โอ้ตุยเลยดูสภาพศพ รอบที่สอง <laughs> ไอ้เหี้ย นี่เราต้องวางระเบิดตรงนี้นะคนดูถ้าเราไปวางระเบิดตรงข้างในนั้นน่ะมันอาจจะระเบิดแบบไม่แรงพอแล้วมันอาจจะวิ่งออกมาทันนะเราต้องแบบไปวางระเบิดซี มันเข้าบีครับมันเข้าบีแล้วครับ อันแน่ อันแน่ เอาหมวกหลุดไอ้เหี้ยหมวกหลุดหมวกหลุดมันยิกกูกันดูมันยิกกูมันยิกกู <laughs> เฟด โอ้ชิบหายแล้วคนดูมันวางระเบิดทัน
Bomb has been planted.
โอ้ เฮ้ยคนดูไอเวนนี่สเต็ปมันได้เมื่อกี้เห็นไหมมันโยกหลบนะเมื่อกี้เดี๋ยวคนดูเดี๋ยวนะ มันเห็นไหมเมื่อกี้มันก้มหลบอ่ะคนดูแม่งเอ้ยมันเริ่มเรียนรู้แล้วมันเริ่มเรียนรู้แล้ว มันเริ่มคนดูว่ามันเริ่มเรียนรู้แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยมันฉลาดขึ้นแล้ว
Bomb has been planted.
นี่ ถ้าส่วนมากอ่ะเอ้า 90% อ่ะโอ้โหดูไอ้เหี้ยสภาพศพ ระเบิดสีไฟมันแรงมากคนดูมันเท่า K400 ได้เลยนะแต่ผมมี2ลูกไงยังไงมันก็ระเบิดตายนะ
Bomb defused.
นี่ตอนนี้มันจะมาบีไหม ตอนนี้มันจะมาบีไหม
Bomb has been planted.
เอ้าไอ้นี่มันไม่เข็ดว่ะคนดูมันไม่เข็ดไม่หลาบเนี่ยมันมาแต่เอเนี่ยคนดูมันไม่เข็ดมันไม่หลาบเนี่ยคนดู สภาพศพตานี้คนดู <laughs> โอ้โห ดูดิคนดูมันไม่ต่างกันเลยเลยมันแปลว่าอะไรครับคนดูช่วยคอมเมนต์หน่อยครับมันแปลว่าอะไรครับคนดูอันนี้มันเป็นภาษาฟิลิปปินส์นะหรือว่าภาษาอินโดก็ไม่รู้ใครดูก็ช่วย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ
Bomb has been planted.
โอ้จักรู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  คนดูครับผมยังไม่สะใจเลยเดี๋ยวตานี้ผมให้มันก่อนแล้วกัน ตานี้ผมอ่อนให้มันวินหนึ่งเอา ดูซิว่าตานี้เนี่ยมันจะ แก้ยังไงเนาะ
Mission fail.
เดี๋ยวตานี้เนี่ยผมลอง ให้มันหาวิธีดูนะตานี้มันจะเอาชนะผมยังไงนะ ตานี้มันน่าจะมาบีแล้วแหละมาบีครับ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 ผมมาบีครับ มาบีครับผม มันปาแฟดมาครับ เดี๋ยวไปแกล้งมันก็ดูเอาไปแกล้งมันก็ดู อันนี้ผมใส่ฉายาวิ่งเร็วมานะเราจะได้วิ่งเร็วด้วย อันนี้ นี่อันนี้ อะไรเนี่ยปาตายปาเต้มันไปว่าอะไรก็ดู นี่เก่งมันเก่งมัน คนดูผมขอไม่พูดนะเพราะว่าผมใช้สมาธิมากในการฟังเสียง มาแล้วผมพูดตรงนี้เลยมันน่าจะไม่พิ้วเท่าผมนะผมพูดตรงนี้เลย โอเคครับ ถ้ามันไป A มันจะโดนซีไฟเราถ้ามันมา B เราจะได้แกล้งมันนะ
Bomb has been planted.
เฮ้ย เย็ดเคตานี้มันรอดว่ะคนดูเย็ดลู เฮ้ยสุดยอดว่ะตานี้มันรอดนะคนดูมันหาวิธีแอบได้แล้วนะ
Bomb defused. Blue team win.
ไม่ตานี้มันประมาทเองนะคนดูตานี้เอาเฮียมันหนีเลยว่ะ <laughs> ตานี้มันประมาทเองนะผมให้โอกาสมันอีกรอบแล้วมันก็ยังแพ้นะคนดูเพราะว่าผมมีของเกรียนนะคนดู แปลไอ้คำนี้ออกเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าแต่ไอ้คำนี้เนี่ยน่าจะแปลว่าผมโกงอะไรประมาณนี้นะคนดูโอ้โหแม่งหนีออกจากห้องเลย โอเคครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ
Why you always in a mood? Fucking around, acting right now. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view.